แล้ววันนี้ new project สำหรับทริปน้ำไม่อาบ
<laughs> คิดว่า
นะเพื่อไปน้ำไม่อาบนะ
ครับ
คันนี้เป้ามาลูกเนี่ย 96 มิล
ครับพี่
ชักเท่าไหร่
ชักเท่าเดิมครับ9มิลแต่ว่าได้
ชัก
material ที่ดีกว่าเดิมเยอะ
นี่อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
ไอสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านในนี่คือ
อันนี้คือหลักเดิมของเวฟ
หลักเดิมของพี่โตยเขานะเรากระโดดข้ามขีดจำกัดมาตั้งแต่เรียกว่า90ไป
ครับพี่
9ขึ้นมาเป็น
96
96 แล้วจริงๆกระเป้าคือ100
ใช่ครับเป้าเลยคือ100
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้แฟนเพจ600ตอนสัญจรกันนะครับพามาชมเว็บบ้านๆลูกก็ไม่โตมากครับประมาณ90กว่า
ไม่โตไม่โตเลย
90 มิล ไม่โตเลยครับไม่โต ความเร็วเป้าหมายประมาณ260 GPS นะที่เขาต้องการนะเดี๋ยววันนี้เขาเป็นใครนะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองหญิงก้าผ้าไหมดีแต่ถ้าผัดหมี่โคราชต้องที่นี่ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ราช
ครับสวัสดีครับ
รอบสองครับพี่
วันนี้แนะนำตัวอีกทีเผื่อน้องๆเพิ่งจะเข้ามาดู EP นี้
ครับผมช่างโตยครับช่างโตยโคราช PMK ครับผัดหมี่โคราชครับ
ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น EP ที่2สำหรับรถคันนี้
ครับพี่
เครื่องคันนี้โปรเจกต์คันนี้
ครับ ครับ
จากโปรเจกต์ความเดิมตอนที่แล้วก็คือลูก90
ครับคันนั้น90ชัก9ก่อนตอนแรกครับ
จาก 9แล้ววันนี้ New Project สำหรับทริปน้ำไม่อาบ
<laughs> คิดว่า
นะเพื่อไปน้ำไม่อาบนะ
ครับ มีเป้าแต่ไม่รู้จะเสร็จทันหรือเปล่าพี่ ครับ
คันนี้เป้ามาลูกเนี่ย96 มิล
ครับพี่
ชักเท่าไหร่
ชักเท่าเดิมครับ9มิลแต่ว่าได้
สัก
material ที่ดีกว่าเดิมเยอะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่ารายละเอียดเพราะว่า
ครับ
เป็นคลิปที่เป็นไวรัล
ครับ
แตกล้าน2 ล้านมาหลายคลิปต่อเนื่องสำหรับเครื่องบล็อกนี้
ครับ
ซึ่งเรียกว่าแสดงว่าน้องๆหรือเพื่อนๆช่าง ให้ความสนใจ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันว่ามีอะไรยังไงบ้างสำหรับโปรเจกต์ที่2เฟสที่2ของ
ครับ ครับเป็นการต่อยอดครับพี่
โอเคเอาเลยน้อง
ต่อยอดของเก่า
บอกโอนสุกาตัวใหม่831นะ แรงบิดแม่ง620นิวตัน ยิงแบบทะลุทะลวง
เออ
ซีอิ๊วไหล ยิงแบบไม่ต้องเกรงใจ ชีวิตง่ายขึ้นไหม
รวดเร็วรวดเร็ว
ใครซื้อผ่านแฟนเพจลุงเอ็กซ์หรือช่อง YouTube ลุงเอ็กซ์อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องลุงเอ็กซ์นะเว้ยลด 10% ที่นี่แน่ใช้ดี
พวกกูไม่แค่พวกเก่งแต่ปากไอ้สัตว์กูเบิกมา พวกกูยังทำพวกกูยัง วิ่งต่อไปกูเบิร์กน็อก
ชุดแรกที่เราติดปัญหาก็จะเป็นเรื่องของ material ก็คือครั้งที่แล้ว
คือตัวนี้ใช่ไหม
ก็คือ
นี่
จะเป็นแท็กชุดนี้คือตอนแรกก็เป้าก็คือจะทำเจ้านี่แหละครับมาต่อยอด
ครับ
แต่ว่าดูแล้วมันกลัวมันจะไม่ถึงยอด
นี่คือแข้งที่ตอนเป็น90 มิลเหรอ
ไม่ฮะอันนี้คือสร้างใหม่อีก
สร้างใหม่อีกเหมือนกัน
แต่พอมันทำเสร็จออกมาแล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันว่าเดี๋ยวมันคงจะไม่จบปัญหามันคงจะคำว่าต่อยอดไม่ได้ เพราะว่าผมกลัวมันจะรับไม่ไหวกับ
ขนาดของเครื่องยนต์
reaction ของเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ยครับ
ก็เลยเรียกว่าอันนี้เป็น prototype
อันนี้ ครับพัก
เป็น prototype ก่อน
ก็เลยมาเป็น billet เลย ครับก็ตัดสินใจใช้ billet ดีกว่า
แต่เป็น billet ที่มีการ featuring กับ manual ด้วย
manual เลย
<laughs> เพราะว่า จริงๆเนี่ยในแข้ง ที่เป็นบล็อกเกิน 90 ไปเนี่ย
ครับ
ในตลาดยังไม่มีขาย
ครับ
เพราะว่าตลอ open เนี่ยส่วนใหญ่ทีมแข่งก็จริงๆกับลูกเกิน 85 หมดอยู่แล้วแหละแต่ยังไม่ได้มีออกมาขายในท้องตลาดสำหรับแข้ง
ครับ
CNC นะ
ครับ
มี ทำยังไง modify ยังไงก่อนดีกว่า
ก็เชื่อมครับพี่เชื่อมเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าแปลน
อันนี้เปิดให้ดูเลยเหรอ
เปิดเลยพี่
เฮ้ยเอ็งไม่แบบมีความลงความลับเลยเขาบ้างเลย
น้องๆก็ชอบน้องๆก็ชอบพิมพ์ว่าลุงชอบไปหลอกถาม
ฮะ อันนี้กูไม่ได้หลอกถามเลยนะเว้ยไอ้นี่มันแบบว่า
เขาบังคับเขาบังคับ
พี่น่าจะอยู่ใกล้กว่าผม
เฮ้ยดูมันใช้กูด้วยว่ะ
ก็หลอกถาม
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันดังแล้วมันใช้เราไง
อันนี้หลอกใช้
อันนี้รอย test ความคล่องนะครับอยู่ในคลิปล่าสุดแหละที่ผมลงคลิปเดียว test เป็นความคล่องตัวดูก่อน
ครับ
ไม่เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะ ปกติผมก็ดูช่างโตยนะ แต่ผมดูตอนช่างโตยชงเหล้า <laughs> เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
กับที่ชอบไล่ด่าคนอื่นนะ
อันนี้เปิดสดๆนะครับ
อันนี้มีแหวนพร้อมเลย
นี่ก็คือเรียกว่าใส่แบบเทสความลื่นเรียบร้อยเลย
พร้อมแล้วครับความลื่น
นี่
สุดบล็อกล่างได้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับที่ผมบอกคุณพี่ว่า เห็นไหมเห็นหลักเดิมไหมครับ
นี่อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
ไอสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านในนี่คือ
อันนี้คือหลักเดิมของเวฟ
หลักเดิมของพี่โตยเขานะแล้วตอนนี้ก็คือหลักใหม่
ใช่ครับ
หลักใหม่นี่อ้างอิงจากอะไรไหมไอ้แม็กกอซ่าหรือ
ผมสั่งเสื้อ
เสื้อ
จากไพศาลยนต์นะเขาไม่แก้วอะครับเขาทำหลักมาให้แล้วผมก็อิงจากเสื้อเลย
ครับ
ครับ
ก็คือ
เขาทำเสื้อมาให้
เป็นเสื้อสร้างมา
ครับผม
แล้วก็คือบอกว่าถ้าอยากได้ลูกประมาณไหนเนี่ยก็บอกเขาไป
ใช่ครับเดี๋ยวเขาดีไซน์มาให้ครับ
เสร็จแล้วก็จะทำหลักมาให้
ผมก็เลยอิงจากเสื้อมาใส่แข็ง
ยิงจากหลักนี้ ฉะนั้นก็ อาจจะไม่ได้ไปอ้างอิงในรถโมเดลที่มีอยู่
ครับก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นตรงรุ่นไหนหรือเปล่าก็ยังไม่เคยวัดครับ
แต่ ตอนนี้เท่าไหร่นะ
ลูกเหรอครับ
96
ครับจริงจริง
ไปได้ถึง100ไง
จริงๆเลยอ่ะเป้าที่ทำไว้ก็คืออยากได้ลูก100
ถึงไหม อ๋อแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
แต่มันหาไม่มี
หาไม่ดีเอ้ย
มันหาลูกไม่มีครับ
ก็คือถ้ากับว่าซื้อเนี่ยรองรับ100เลย
รองรับได้ถึง100เลยพี่คือเป้าทำไว้ตอนแรกอะ100แต่หาลูกยังไงก็หาไม่มี
ก็เลยต้องหดมาเอาเท่าที่มีลูกก่อน
หดมาเหลือ ครับเอาลูกที่หาได้ก่อน
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ไปน้ำไม่อาบ
<laughs> ขอให้ทันพี่
นี่ถ้าใครไปเจอ
ช่างตัวขี่เองเหรอ
body ตัวนี้ <laughs> ตลาดจะบอกว่าเอาลูก96มาใส่ body
<laughs> เป็นหมกไป
ไหนถ้าไปเจออย่าไปดันนะเว้ย <laughs> body นี้นะระวังดีๆนะ
สังเกตคอท่อไว้แล้วกัน <laughs> เห็นบ้องข้าวหลามมาก็ยัง
มันน่าจะแขนนะ ฉะนั้นก็นี่
ลูก ครับ
คือลูกที่ใช้
ใช่ครับ
และก็คือหลักนะ
ครับอันนี้เป็นวิโก้ครับแหวนเดี่ยว
เฮ้ยแล้วก้านอะไรอ่ะ
นี่เลยครับ
ก้านอะไรจะเอากับลูก90ก็อยู่
อันนี้ของเต้าหู้ครับ
ก้านก็เต้าหู้เหรอ
เต้าหู้กะทิ
เดี๋ยวนี้มันเลิกขายเต้าหู้มาทำก้านขายแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้โห
จริงๆของเขาเนี่ยเขา
ที่ร้านมีขายไหมเนี่ย
สั่งได้ครับอันนี้จริงๆอ่ะก็คือเขาทำมาไว้ในเบอร์ของก้านเลยอ่ะมันจะสลักบน18นะ แต่ผมอ่ะสั่งพิเศษเขาบอกว่า มันหาลูกไม่มีงั้นเจียก้านให้เข้ากับลูก
โอ้
สลักอะไรแล้วทั้งงูก็เลยไป
เจียมาให้ custom มาให้สำหรับแบบใครที่แบบว่ามีไอเดีย
เจียให้ ใช่ครับ อยาก ครับสลักมันไม่ตรงก็สามารถบอกทั้งงูเขาได้เลย
แล้วนี่เนี่ยแปลงหน้าแข็งไปอย่างเงี้ย
อันนี้เป็น manual billet ครับ
ซึ่งเป็นงานที่ร้านเหมือนกัน
ครับ ที่ร้านครับ ทำเองที่ร้านเลยครับมีอยู่ในคลิปเรียวของผมเหมือนกัน
ไปติดตามดูได้เอ้ยทำคลิปวิธีการทำไปด้วยเลย
ขั้นตอนการทำ ครับ เป็นถ่ายให้เห็นใช่ครับเป็นไฮไลท์ครับก็มี
เป็นไฮไลท์ใช่ไหม ก็ไปดูขั้นตอนว่าทำที่ร้านจริงๆ
แต่อยู่ในคลิปเดียวมันเดี๋ยวนี้มันคลิปไลฟ์สดอ่ะมันจะอยู่ในคลิปเดียวละมันก็ไปดูวิธีการทำได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆวันนั้นไลฟ์สดไปด้วยครับ
ครับ อ๋อ ไลฟ์สดทำไปด้วยแล้วก็มันจะตัดเป็นคลิป
ตอนทำ
short ให้
ครับนะครับมีอยู่ในคลิปเดียวครับ อันนี้ก็ไปติดตามได้
นี่ เป็นงานที่แบบว่าโคราชโปรดักชั่นจริงๆไม่นับแข้งแล้วกันเพราะว่าแข้งวันนี้มันมีในตลาดอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
มาดูที่ยากกว่านั้นนะสำหรับการทำเครื่องยนต์แรงๆลูกใหญ่ๆแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มีฝาสูบที่รองรับเอาอากาศเอาไอเสียออกเนาะ
ครับ
มันก็ยากเลยนั้นมาดูฝาสูบกันดีกว่าอันนี้ให้ดูอีกแล้วเหรอ
ครับ
เฮ้ยไม่ห่วงเลยเหรอวะ
ไม่หวัง
ไม่ห่วงนะเอาเจ้าของให้ดูเองเดี๋ยวมึงก็ว่ากูอีก
ไม่หวัง
เออแถวเราเจาะลึก
<laughs> อยากเล่าอะไรบ้างเล่าไป
อันนี้เป็นฝางานสี่วาล์วของเราเนี่ยแหละที่เราใช้ตลอด
ที่ทำที่ร้านอีกไหมเนี่ย
ที่ร้านครับ
โอ้โห
อันนี้ก็ของที่ร้าน
ทำยังไงมันเป็นเบสจากฝาอะไร
เป
ทำขั้นตอนไหนบ้าง
็นฝาเดิมสี่วาล์วทั่วไปเราเนี่ยแหละพี่
เป็นฝาเดิมบล็อกโคโซ่เนี่ยนะ
ใช่ครับบล็อกเดิมแต่ว่าผมมาตัดข้างบนออกเพื่อจะง่ายต่อตำแหน่งวาล์วแล้วก็ติดตั้งกระเดื่อง
ที่
เดี๋ยวผมอันนี้ยังขั้นตอนมันยังไม่เสร็จนะครับตอนมันเสร็จมันผมจะก๊อปออกไปคล้ายๆกับฝา Exciter เลย
ก็คือเลยต้องมีฝาครอบบนอีก
เดี๋ยวจะเหมือน Exciter เลยพี่คันนี้
เดี๋ยวมึงจะถามว่าอย่างนี้วิ่งได้อีกหรือเปล่า <laughs> มึงมาลองขี่ดูดิ
ครับ แต่บล็อกนี้มันจะพัฒนาขึ้นจากชุดที่เลยพัฒนาทุกจุดเลยพี่
ครับ
ทุกจุดจากบล็อกตัว 90 ที่แล้ว
แล้วในฝา 90 เนี่ย
ครับพี่
ก็ยังรถยังติดใช้งานอยู่
คันนั้นยังใช้งานได้ปกติเลยพี่
ก็คือเรียกว่าไม่ได้ไปยุ่งกับตัวนั้นเราทำขึ้นมาใหม่
ไม่ ครับ ไม่แตะเลยครับ
นี่เผื่อใครไม่เคยเห็นหน้าตาฝาคือมันถูกสร้างมาจากฝาอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่
นี่ ในหัวอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้ <laughs> โอ้โห ไปคนละหน้าแล้วนะ
ครับเป็นฝาตัวนี้เลย
เห็นไหม ถูกสร้างมาจากฝาตัวนี้กลายเป็นฝาตัวนี้
ครับเราเปิดนี่ออก เดี๋ยวเราทำด้านบนใหม่ อันนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับเดี๋ยวรออันนี้เจาะตำแหน่งวาล์วไปแล้วครับพี่
อันนี้ย้ายวาล์วไปเรียบร้อยแล้วย้ายวาล์วย้ายบ่าย้ายหลอด
ย้ายเรียบร้อยแล้วพี่เดี๋ยวรอตีหลอดพี่ เดี๋ยวรอตีหลอด
นี่คือถ้ารถมึงไม่แรงพอแต่ใส่ไม่ได้นะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ฝานี่น้ำหนักจะเว้งมีประมาณ
ผมชั่งวันนั้นตาชั่ง3 โลเกินอ่ะพี่
ทะลุ3 โล
<laughs> ผมว่ามันมีคนเซียนตกปลาเข้ามาจับเขาบอก4 โลครึ่ง
4 โลครึ่งนี่
เถียงเขาไม่ได้ครับเซียนตกปลาเขาแม่นมากเลยพี่
เขาแม่นนะ
ครับ
พอร์ตนี่ไม่ใช่รูแค่นี้นะ
ยังครับอาจจะฝากเป็นหน้าที่ของลุงเอ็กซ์ครับ
เอาเลย
ถอด
ตอนแรกเราจะบอกว่าสงสารคนเจียรูเลยเนี่ย
ครับอาจจะ
อันนี้เรียกว่าตันตึ๊บไปเลยอ่ะ
ทำไว้ก่อนพี่เพราะเรายังไม่รู้ตำแหน่งว่าเผื่อมันถ้าไม่ทำตันไว้เผื่อ จังหวะที่เราจะใช้มันกลายเป็นไม่มีเนื้อมีเนียมอย่างนี้ เดี๋ยวผมมากัดไล่เบาทีพี่
แต่อันนี้เรียกว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องถ้าแบบคุณจะ develop ฝาเนี่ยคุณต้องเชื่อมไม้ให้มันเต็มก่อนเพราะถ้าคุณเชื่อมไม่เต็มพอไปกัดปุ๊บทะลุ
ครับ ใช่ครับ
เสียเวลา
เดี๋ยวพอเราทำเสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือไล่เบาเก็บ ครับมันจะเบากว่านี้
จาก4 โลจะเหลือเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยววันที่ ชิ้นงานสมบูรณ์
ครับเดี๋ยวก็ไลฟ์สดแล้วก็ช่างให้ดูหรือไม่ก็แต่ให้วันรถสตาร์ทติดเดี๋ยวชวนพี่เอกกับพี่ลานมาอีก
เรามาถ่ายทำ โอเคแต่เราจะไม่บอกขนาดวาล์วก่อนว่าเก็บไว้เป็นความลับบ้างเดี๋ยวมันไม่มีเหล้า
ไม่แต่เราต้องลากช่างโตยไปเพราะเรามีไดโน่
ฮะ
<laughs>
<laughs>
นี่โอ้โหลุยเสีย เนี่ยเอาดอกสว่านมาจ่อเลยทะลุก็ไปนู่น
เฮ้ย ใช้เป็นไอเสียแบบบลูทูธพี่
บลูทูธเลยนะ
ใช้ปกติเดี๋ยวเด็กดูเดี๋ยวก็งงอีกพี่ ปกติเลยครับแต่ยังไม่เสร็จ
นี่แล้วมึงก็ต้องไม่ต้องเกรียนมาถามว่าไอเสียอย่างนี้จะวิ่งได้เหรอ ไม่ต้องถามอย่างนี้นะ นี่รูหัวเทียนก็ยังไม่มียังไม่ได้จอ
ยังครับเดี๋ยวอาจจะออกแบบก่อนอาจจะใช้1หัวหรือ2หัวไม่รู้เพราะหน้าตัดลูกมันค่อนข้างจะใหญ่
ครับ
กลัวจุดว่าไฟอ่ะมันจะเผาน้ำมันไม่หมดอ่ะพี่ เดี๋ยวลอง
เราต้องหาตำแหน่งที่ดีที่สุดด้วย
ครับครับ
นะครับไม่ใช่แบบว่าซีซัวเราต้องค่อยๆทำเป็นขั้นเป็นตอนไป
ครับ
แล้วก็ความยากที่สุดเลยก็เป้าหมายของเราดีกว่าเพราะว่าเชื่อว่ามันจะต้องมีคำถามเนี้ยกับหลายๆคนเรากระโดดข้ามขีดจำกัดมาตั้งแต่เรียกว่า 90 ไป9ขึ้นมาเป็น
ครับพี่ 96
96 แล้วจริงๆเป้าคือ100
ใช่ครับเป้าเลยคือ100แต่
วัตถุประสงค์เลยดีกว่าที่ เองพวกเองที่ดูอยู่จะได้ไม่ต้องมาถาม
ครับ หลายคนเขาชอบบอกว่า ทำขนาดนี้ทำไมไม่ไปซื้อเครื่องยนต์รุ่นนั้นรุ่นนี้ที่ซีซีเยอะๆมาใส่เลย
ครับ
แต่นี่ขอตอบตรงนี้เลยนะครับ
ตอบไปเลยน้อง
ผมอยากขับเวฟ ผมอยากขี่เวฟ
ได้ให้ไปซื้อบิ๊กไบค์ทำไม
ครับ
<laughs> เรื่องมีอยู่แค่นี้
<laughs> นี่คือ มันเป็นจิตวิญญาณของคนที่เป็นช่างพี่
ครับ
มันเป็นจิตวิญญาณแบบมันเป็นอารมณ์ของการที่เหมือนได้ modify เครื่องยนต์ ครับ
ในรุ่นที่เรารัก
ใช่ครับพี่
ในรุ่นที่แบบบางคนอาจจะมี story กับมัน
ครับมัน
นะหรือว่าแบบอย่างบางคนอาจจะทำมาหากินกับเวฟแล้วก็อยากจะขี่เวฟ
ครับ ใช่ครับก็คือมัน
แต่ไม่ได้แปลว่ารุ่นอื่นเราไม่มีนะเว้ย
ใช่
มีเหมือนกัน
แต่ว่าเราแค่อยากพัฒนาแล้วก็พยายามที่ผมเคยพูดตลอดว่าพยายามผ่านขีดจำกัด ของตัวเองแล้วก็ material หรือ อะไรที่คิดว่าคนเขาทำแล้วมันติดเรื่องความยากอย่างเช่นเฮ้ยผมไม่มีโรงกลึง เฮ้ยผมไม่มีทุนอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่ความคิดทั้งหมดเลยพี่
ครับ
mindset วิธีการทั้งนั้นเลยพี่ ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องมีโรงกลึง มันอาจจะคำว่ามีโรงกลึงอ่ะโอเคมันมีโอกาสไหมที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จผมคิดว่ามีโอกาส แต่หลายๆคนที่ทำรถเร็วอ่ะเขาไม่มีโรงกลึงนะ
ครับ
ที่ระดับเมืองไทยว่าหัวหลายคนก็ไม่ได้มีโรงกลึงนะครับก่อนที่เขาจะเร็ว
ก็ต้องส่ง
ใช่ครับเขามี mindset วิธีการผมก็เหมือนกัน
ครับ
ว่าเป้าของผมก็คือ
แต่บังเอิญเรามีแต้มต่อว่าง่ายๆพูดง่ายๆกูรวย
<laughs> สาธุ
<laughs> คือ องค์ประกอบครบ
ครับ
มีโรงกลึง
ครับ
มี milling มีเครื่องกลึงมีเครื่องเชื่อมมี
ครับ
CNC
แล้วเรา
เราเรียกว่ามีแต้มต่อมีแต้มต่อ
ทำ ครับเราทำกับการดัดแปลงมาตลอด
ครับ
แล้วคราวนี้มันถึงโปรเจกต์ที่เราฝันมาตลอดนั่นแหละว่าเราอยากทำให้มันสำเร็จแล้วก็อยากทำให้มันขี่ได้สตาร์ทได้ซึ่งเราก็ทำสำเร็จแล้วใน 90แต่มันยังตัวนั้นขีดจำกัดของเขาอ่ะมันเยอะไป
อ่า ครับ
หลายๆเรื่องเลยครับทั้งที่ผมเคยปรึกษากับพี่ว่าเรื่องฝาสูบ
อืม
เรื่องของแข้งเครื่องเรื่องของก้านสูบนะตอน EP ที่แล้วที่พี่มาถ่าย
ครับ
อันนี้ตอนนี้มันหลุดขีดจำกัดได้หลายอย่างแล้วพี่
อ่า
หลุดละแข้งเนี่ยเราให้ความมั่นใจได้แล้วว่าน่าจะปลอดภัย
อยู่แน่นอน
ครับ
ปลอดภัยคนขี่
ครับ แล้วก็ก้านเนี่ย
การเลยอันนี้บอกรองรับในโต
เรา ครับ อันนี้คือรองรับในโตได้ก็คือถ้าเป็นรถโลเราไม่ได้ใช้อัตราส่วนแบบมากเนี้ยเรา ผมคิดว่ามันก็ดีกว่าก้านแดงทั่วไปของเรา
อืม
และความยาวที่เรากำหนดเรื่องของ lot ratio ก็อยู่ในเลนส์ครับผม
ลงตัว ผมต้องบอกก่อนว่าเนี่ยแมท
ครับ
ของเต้าหู้เนี่ยนะที่ทำมาเนี่ยเป็นแมทที่ใช้กับเรียกว่ารถเทอร์โบเลย
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นแมทที่ใช้ทำกับรถยนต์เลยแล้วก็มีการทั้งชุบแข็งแล้วก็เจียระไนมาเรียกว่าเป็น
ครับ
process มาตรฐาน
ครับ
ความแข็งอยู่ประมาณ60กว่า58ถึง60 Rockwell
ถือว่าแข็งมาก
ก็เรียกว่าของก้านมอไซค์หรือก้านแดงที่พี่โตยเรียกเนี่ยมีความแข็งอยู่แค่ประมาณ30เอง
ครับ อ๋อ yield stress ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ ค่ายิวนี่ค่า yield stress บางคนไม่เข้าใจคำว่า yield stress นี่
อันนี้ไล่เบา
อันนี้น่า
อันนี้ไล่เบาเหรอ
จะ อันนี้มันเป็นเสาลูกค้ามาแล้วถอดเปลี่ยนครับ อันนี้
อ๋ออันนี้มารัดเฉยๆ
ครับเอามาวัด
อย่าไปลอกเลียนแบบไล่เบาอย่างนี้
<laughs> ตรงนี้คือค่า U stress นะครับ U stress นี่หมายถึงอย่างน้องๆยังไม่เข้าใจ
ครับ
U stress คือค่าที่ รองรับว่ายืดแล้วจะกลับได้ ในกี่ แรงบิดของประแจปอนเราเนี่ย
ครับ
ถ้ามันผ่านค่า U ไปแล้วมันไม่กลับนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
มันไม่กลับมันก็จะกลายเป็น
<laughs> เสา
ดึงอีกหน่อยก็จะขาด
ใช่ครับ ครับอย่างก้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ U stress ก็ค่อนข้างจะสูงถ้าอย่างตัวนี้ครับ
อ่า ครับ
เป็น material เราไว้ใจได้แล้ว
คือต้องบอกก่อนนะว่าเนี่ยมันไป test กับรถ100แรงม้ามาแล้ว
ครับ
นะครับก็ไนโตรมีถามว่าเครื่องอะไรสูบเดียวเลยครับแต่ว่าเป็นไนโตรมีเทน
ครับ
เครื่องก็ประมาณสัก400 ซีซีใช้ไนโตรไปก็ได้เกิน100
ครับ
นะฉะนั้นก็เอาอยู่
ครับ
มั่นใจได้
นี้มันก็เลยทำให้เราแบบเวลาเล่นอยู่บนไดโน่ไม่ต้องยกขาไม่ต้องเอาถาดมาลอง <laughs> เพราะว่าที่ผมเลือก
ครับ
แบบนี้ก็เพราะว่ามัน material มันแพงพี่ ทุกอย่างเลยพี่โอ้
เอาง่ายๆในอย่างลูกเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่
อันนี้เกือบหมื่นพี่
เกือบหมื่น
ครับ
ก็แค่หมื่น
<laughs> เกือบหมื่น
บางคนก็บอกแค่หมื่น จริงๆเนี่ยนี่ถ้ากับว่าเก็บรายละเอียดดีๆนะปลายปีเอาไปลงตลอ
ครับ
เผื่อใครแบบถอนเบอร์นะเสียบไปเลยนะ150,000 ใครแบบอยากเป็นสปอนเซอร์นะ
ครับ
ร่วมได้เลย
นี่ก็
อันนี้ซ้ายขวาเป็น billet หมด
พี่เล่นหมดเลยพี่
นี่
ก็คือไหนๆมันจะสุดแล้ว
เอาให้รอ
เอาไว้รอ กัดฟันนิดนึงพี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะต่อยอดประกอบครับอย่างเดี๋ยวกลับไปเรื่องของ เป้าที่อยาก ทำได้ในความเร็วนะครับ
ครับ
จริงๆเลย ผมไม่ได้มองว่ามันจะเร็วหรือเป็นสถิติ หรือจะอะไรเบอร์นั้นเลยไอ้เรื่องตรงนั้นนะมันคือผมบอกว่ามันเป็นโบนัสดีกว่าพี่
ครับ
แต่เราคำนวณ CC ออกมาเอ้ยถ้า ระหว่างที่เราทำไปเนี่ยพี่มันจะต้องพัฒนาอะไรตรงไหนต่อไอ้เนี่ยคือเรื่องที่จะต้องคิดต่อจากนี้ เพราะเดี๋ยวคาร์มีปัญหาแน่นอนพี่
มาแน่นอนอันนี้มาแน่นอนการอยู่แล้ว
ครับ เดี๋ยวเฟือง ครับ
การอยู่แล้วเดี๋ยวจะไปลงครับ
ครับพอลงคาร์แล้วอาจจะลงเกียร์เหมือนที่ผมเคยเจอก็แตกยกลูกเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันสมบูรณ์ผมคิดว่าน่าจะมี สถิติสวยๆมาให้เราชมพี่
ครับ
ครับแต่เป้ายังไงเราก็ตอนนี้เขาทำกันได้เท่าไหร่เราต้องยืนตรงนั้นให้ได้ก่อน นะเราก็ดู max speed ของเมืองไทยตอนนี้เขาเล่นกันอยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็มองตั้งไว้ที่จุดนั้นก่อนพี่
ก็
ขอทำให้ถึงเขาก่อน
คร่าวๆก็ประมาณ230ถึง240 ตอนนี้ที่เป็น
ครับ ครับ
based on นะ
ครับ
ก็แสดงว่าเป้าเราอยู่ประมาณนั้นเนี่ยตอบให้น้องๆชัดเจนไปจะได้
ครับ คือขอทำให้ได้ก่อนเพราะมันไม่ใช่ว่าลูกใหญ่แล้วพอลงพื้นมันจะวิ่งได้เท่ากับที่เขาทำเป้าไว้เลยนะ เพราะลูกมันใหญ่มากกำลังมันเยอะอย่างเงี้ยกว่าจะวิ่งได้นะพี่
ต้องเก็บรายละเอียด
ใช่ครับชุดคาร์ดมั่งเดี๋ยวจะมีเรื่องของการปรับเซตปรับจูนอีกพี่ยังไม่รู้เลยว่ามันจะลงตัวเมื่อไหร่ แล้วไม่รู้จะกี่ run พี่แล้วไอ้นี่ <laughs> ของเราจะทนรับไหวไหมปอกสูบ
อันนี้บอกเลยว่าณโนดเนี่ย
ครับ
ล่าสุดที่แข่ง2 บวก 4ชนะเมื่อวานในการ NPO นะ
ครับ
แก test อยู่ที่สนามเนี่ยมากกว่า100 run เลย
โอ้อย่างนี้มั่นใจแล้วพี่
มากกว่า100 run
ครับ
ห่วงล่างแตก หูล่าง
อ๋อแต่ก้านไม่เป็นไร
แตกเพราะว่า น้าไปเจียไล่เบา
อ๋อ
น้าไปเจียข้างล่างไล่เบาหลบเกียร์
ครับ
นะก็เลยต้องเปลี่ยน กลับมาเป็นตัวเนื้อเต็ม
ครับ
แล้วก็ไปปรับเกียร์ก็ไอ้ 100 กว่า
อืม
run ที่เขา test มาก็คือถ้าไม่เจียไม่แตก แล้วคู่มันก็เคลมไว้ว่าถ้าไม่เจียไม่แต่งทรงของมันเลยนะมันรับเคลม
ครับ อืม
แต่เฉพาะก้านนะเว้ย
<laughs>
แข้งไม่เกี่ยว
พวกนี้ทำหมด
ไม่เกี่ยว
<laughs> คิดว่า
มันเกี่ยวแต่ก้าน
คิดว่ารับ <laughs> กำลังดีใจเลยพี่
บอกน้องๆไว้ก่อนว่าเดี๋ยวหลายคนว่าเอ้ยพี่ผมแม่งแข้งแตกเลย
ครับ
ได้การอย่างเดียว
ครับ
ก็ประหยัดไปประหยัดการไป ตอนนี้ก็เรียกว่ามีเพื่อนๆน้องๆ FC
ครับ
เยอะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณหน่อยที่ติดตาม
ผมก็ขอขอบคุณนะครับทางพี่ราชด้วยแล้วก็พี่เอกด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเลยนะครับที่
ครับผม
ติดตามคอมเมนต์แล้วก็มันเป็นส่งกำลังใจมาให้อ่ะครับแล้วก็จะมีสายเกรียนเข้ามา
ครับ
คนที่เขา FC เราเขาก็จะไปจัดการถล่มให้
คอย protection คอย protection
<laughs> เขาสกรีนให้อย่างเงี้ยครับก็มันเราทำอะไรที่มันแปลกมันคนที่ยังเข้าไม่ถึง
ครับ
signature เขาก็จะ มี mindset ของเขาไป จริงๆนะตรงนี้ผมก็จะบอกกับ FC ทุกคนด้วยนะถ้าทำอะไรไปแล้วแล้วเจอ เขาอย่างเช่นเขาคอมเมนต์แบบมันทำให้เราจิตตกอ่ะ
อ่า
ก็ให้มองข้ามครับ
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะต่อยอดในสิ่งที่เราสร้างไม่ได้เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยต่อให้เขาชม เราว่าดีเราก็ต้องลงมือต่อให้เขาด่าเราแค่ไหนเราก็ต้องลงมือ
ใช่
เพราะเราไม่ทำให้ใครเสียหาย
ครับ
ขอบคุณกำลังใจนะครับที่หลายๆคนเลยส่งมอบเข้ามาแล้วก็อย่างที่ผมเปิดให้พี่เอ็กดูยังไม่เสร็จเลยก็มีออเดอร์
ครับ อืม
อยาก
ก็เรียกว่าออเดอร์ถล่มทลาย
จะ ครับ
นะ
แต่มันยังไม่ได้เน็ตราคาว่าขายอะไรหรอกครับเพราะว่าผมอยากจะทำให้มันสมบูรณ์จริงๆก่อน
อืม
ครับณวันนั้นแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับก็อยากจะให้เพื่อนๆติดตามนะครับฝากด้วยแล้วเดี๋ยววันที่สตาร์ทเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมให้ลุงเอ็กซ์หรือไม่ผมอาจจะยกไปที่บ้านเพื่อขึ้น
ได้
dyno เลย
ครับ
นะครับว่าไปวัดกันครั้งแรกเลยว่าหลังจากที่สตาร์ท run-in ผ่านแล้ว
ความสมบูรณ์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
มันจะ ครับ ก็บอกตรงเลยนะครับก็จะให้ลูกพี่จูนให้แหละครับ <laughs> คือแรงไม่แรง
สั้นๆสั้นๆ
แรงไม่แรงก็นู่นแหละครับไม่ใช่ช่างเครื่อง
แม่ง ตกมาอยู่ที่กูแล้วงานนี้ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะใครที่เป็น FC ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าแบบอยากดูขั้นตอนไหนๆก็พิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะ
ครับ ครับครับ
วันนี้ก็น่าจะเรียกว่าได้ความคืบหน้าของเครื่องยนต์
ครับเร็วๆนี้ครับเสร็จสตาร์ทเครื่องแน่นอนเร็วๆนี้ครับ
นะ ก็สัญญาว่าจะมาถ่ายให้ดูต่อนะเพราะว่ายังไงฝั่งภาคอีสานนะน้องๆร้านไหนที่มีโปรเจกต์แล้วก็
ครับ
แบบว่า อยากจะนำเสนอ
ครับ
ก็ติดต่อผ่านลุงลาดเลยกันนะ PDK Moto นะครับ เข้ามาได้เดี๋ยวจะไปถ่ายทำให้นะครับ เพื่อให้ FC ได้ดู
ครับพี่
ความสามารถของช่างภาคอีสานด้วย
โอ้โหเยอะนะครับหลายคน
ขอเริ่มจากภาคอีสานก่อนเพราะบางคนแม่งบอกนู่นเลยฮะหาดใหญ่สงขลา
ครับเยอะ
เข้าใจครับ แต่เดี๋ยวว่าเมื่อไหร่มีธุระไปจะไปให้
ครับ ครับครับ
นะอย่างน้อยเนี่ยฝั่งภาคอีสานคือมันเป็นทางเดียวกับทางกลับบ้านเรา
ครับครับ
นะครับก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับว่าเฮ้ยไม่ลุงไม่ไปเลย ไปฮะแต่จะใช้เวลานิดนึง
ครับ FC เยอะทั้งเมืองไทยเป็นอย่างนี้พี่
ก็วันนี้ลาไปก่อนเพียงนี้ครับไป let's go
ครับผมสวัสดีครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม we'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit.